ครับผม
ก่อนที่จะไปฟังนะครับ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่ากรรมร่วมกับผี
ครับ
นะครับ กรรมร่วมกับผีเกิดขึ้นกับตัวเองเลย
เกิดขึ้นกับตัวเองเลยครับ
นะครับ นานหรือยังนะโทษทีอีกทีหนึ่ง
ประมาณราวๆปี54ประมาณนี้ครับ
ปี54
ปี54
10กว่าปี
ใช่ครับ
เออนะครับ
10กว่าปีได้แล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับผม
อืมไม่เกี่ยวกับสถานที่เนาะ
เกี่ยวกับสถานที่ด้วยครับ
อ่ะโอเคงั้นก็ช่วยเซ็นเซอร์ให้พี่แล้วกัน
ครับผมได้ครับ
นะครับผมคุณผู้ฟังฮะวันหยุดแบบนี้นะครับรถติดแบบนี้ก็อ่ะมาฟังเรื่องหลอนสดๆกลางวันแสกๆกันนะครับจากน้องสแน็คนะฮะ
ครับผม
กับเรื่องนี้กรรมร่วมกับผีย้อนกลับไปให้พวกเราฟังหน่อยครับเชิญเลยฮะ
ครับ คือเท้าความนะครับในปี54เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยสแน็คเคยเรียนด้วยทำงานด้วย
ครับ
ก็คือจะทำงานเป็นไกด์อย่างเงี้ยครับพี่ชี
อืม
ด้วยความที่ว่าพอเราเป็นไกด์เราก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่แล้วแต่ทีนี้พอ ได้ เลยตัดสินใจโอเคด้วยความที่ว่าเป็นไกด์ไม่ค่อยอยู่บ้านเลยเลือกที่จะลาออก
อืม
และมาเริ่มงานกับ Tesco Lotus ครับห้างหนึ่งห้าง Tesco Lotus ที่อยู่แถวหัวทะเลบ้านเราเลยนะครับเป็นโลตัสใหม่เปิดกันในช่วงประมาณปี54ราวๆเนี่ยครับผมแล้วก็
อืม ครับ แต่เหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวกับโลตัสใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
โอเคโอเค
ไม่เกี่ยวก็เลยสามารถพูดได้แต่ว่าเราทำงานที่นั่น
ครับ
ทีเนี้ย พนักงานห้างเนี่ยจากที่ถ้าสมมติว่าทุกคนทำงานห้างทุกคนจะรู้ดีว่าถ้าเราต้องการที่จะเติบโตเราไม่ โอกาสน้อยมากกับการที่เราจะสามารถเติบโตใน สาขาของตัวเองประมาณเนี้ยครับทีนี้ในวันนั้นเองเนี่ยมันก็มีการให้โอกาสในการให้พนักงานเนี่ยไปสอบเพื่อเลื่อนตำแหน่ง
ครับ อืม
แสดงก็เลยเลือกที่จะสอบปรากฏว่าตัวเองก็ติด
ครับ
และพอสอบติดสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพนักงานห้างคือเราจะต้องย้ายโดยที่เราไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้ว่าเราจะไปได้วันไหนถ้ามันมีสาขาใหม่เปิดแล้วคุณเป็น acting นั่นหมายความว่าคุณต้องพร้อมที่จะเดินทางเพื่อจะไปรับตำแหน่งประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเลยกลายทำให้ว่าเราจะต้องย้ายตำแหน่งโดยที่เรายังไม่พร้อมอะไรเลยด้วยซ้ำประมาณนี้ครับ
อืม
ทีนี้ในวันที่เราจะต้องมีการเดินทางไปสิ่งที่เราเตรียมได้อย่างเดียวเลยคือหอเราเตรียมไม่ทันอยู่แล้วเราเตรียมได้แค่เฉพาะเสื้อผ้าและในยุคในสมัยนั้นอินเทอร์เน็ตมันก็ยังไม่ได้ดีจนถึงสมัยนี้จนเราสามารถ
อืม
search เข้าไปทุกอย่างใน Google แล้วเห็นเจอได้ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับ
อืมอืมครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราจะต้องเหมือนเป็นการ walk in เข้าไปแต่ว่าทางบริษัทอ่ะก็คือดีลกับทางรีสอร์ทไว้แล้วเรียบร้อยว่าอ่ะโอเคให้คุณไปนอนพักที่นี่นะร่วมกับลูกน้องใหม่ของคุณ
อืม
หอมันจะเป็นเหมือนกับอพาร์ตเมนต์ครับเป็นรูปตัวยู
อืม
มีทั้งหมดประมาณ7-8ชั้น แล้วก็มีลิฟต์ แต่ให้พี่ชินึกภาพถึง หอของบุปผาราตรี
เฮ้ย
มันเป็น feel นั้น
ถึงนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับมันทุกอย่างมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าห้องเขาไม่ได้แย่นะครับคือห้องเขาอะดีแต่ว่าชักโครกก็เป็นชักโครกนั่งยองเป็นพื้นปูกระเบื้องมันๆเงี้ยครับห้องลูกน้องทุกครั้งเวลาในวันที่เราไปเจอกันครั้งแรกเราก็จะเจอกับลูกน้องแต่เรายังไม่เจอกับหัวหน้าเราเพราะหัวหน้าเราก็คือถูก
เออ ครับ
transfer มาจากอีกจังหวัดหนึ่งเหมือนกัน
เออ
มันเลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องคุมลูกน้องเราก่อนอ่ะมีการทักทายกันเกิดขึ้นทุกอย่างตามปกติแล้วก็ไปส่งลูกน้องตามห้องต่างๆส่งลูกน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เห็นเปิดเข้าไปดูห้องด้วยความที่ว่าเราต้องไปส่งลูกน้องครับเราก็เลยเห็นว่าโอเคสภาพห้องมันเป็นแบบนี้
อืม
คือน้องแต่ละคนก็คือจะมีเตียงแต่เตียงทุกคนก็คือจะเป็นเตียงเหล็ก เป็นเตียงเหล็กธรรมดาเหมือนแบบเหมือนเตียงสองชั้นบ้านเราทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเป็นเตียงเหล็กแล้วก็มีฟูกปูด้านบนเฉยๆ
ครับ อืม
อยู่ประมาณสองเตียงคือสามารถนอนได้ห้องนั้นนะคือห้องละสี่คน แต่ด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าเราก็ เห็นประตูห้องแล้วว่าเอ้ยทำไมประตูห้องเราไม่เหมือนคนอื่น ประตูห้องคนอื่นจะเป็นลูกบิด แล้วก็เป็นประตูไม้
อืม
แต่ประตูห้องเราคือเป็นประตูไม้อย่างดีแล้วก็เป็นแบบ เป็นกลอนสลักลง
เออสมัยก่อนอืม
ใช่ครับเราก็เห็น ความแตกต่างแล้วแต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นคือทำให้เราสบายใจกับการนอนห้องนี้คือเราเปิดเข้าไปห้องเราดีกว่าคนอื่นเขาเลย
ยังไง
กระเบื้องแกรนิโต้
เฮ้ย
ที่นอน built-in
อืม
ทีวีเป็นทีวี LCD ในขณะที่ ห้องอื่นเป็นจอแก้ว
อืม
เราก็มีความรู้สึกอ่ะความมั่นมันเกิดขึ้นเอ้า
อืม
เป็นหัวหน้าแหละเขาก็เลยให้ฉันนอนห้องนี้อ่ะเราคิดแบบนั้นว่าอ่ะโอเคเราคงเป็นหัวหน้าเราก็เลยได้นอนห้องนี้ประมาณเนี้ยครับและด้วยความที่ว่าเราเหนื่อยจากการเดินทางคืนแรกที่นอนเราไม่รู้สึกอะไรเลย
อืมจัดให้ ครับ อืม
แต่สิ่งที่สัมผัสได้ตอนเช้าคือตื่นมาแล้วน้ำมันเปิดเอง
อืม น้ำเปิดเอง
น้ำมันเปิดเอง
คือหมายถึงว่าได้ยินตื่นมาปุ๊บได้ยินเสียงน้ำแล้ว
ได้ยินเสียงน้ำก่อนเลยสิ่งแรกที่ได้ยินคือไม่ใช่ไก่ขันแน่ๆมันเป็นเสียงน้ำที่แบบมันถูกเปิดแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการเปิดแบบย้อยเหมือนในหนังผีไม่ใช่นะครับมันคือการเปิดในระดับหนึ่งครึ่งๆกึ่งๆอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
เราก็เลย ไปปิดก่อนตามวิสัยปิดปุ๊บแล้วก็แปรงฟันล้างหน้าทั่วๆไปแล้วก็
อืม
เดินทางไปทำงานตามปกติ
ครับ
ในคืนนั้นเองครับที่มันไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมาย คืนที่สองนะครับ
ครับ
ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ในช่วงนั้นนะก็คือเราจะต้องเป็นการอบรมเพราะว่าเนื่องจากว่า โลตัสมีการผลัดเปลี่ยนจากระบบเดิมเป็นระบบใหม่ ตบลูปเข้ามาในการทำงานออนไลน์มากขึ้น
อืม
ก็เลยจะต้องเรียกทุกคนไปอบรม
อืม
ในระหว่างที่อบรมก็เรียนไปอะไรมันไม่ได้ออกแรงก็เลยรู้สึกว่าอ่ะคืนนี้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ก็กลับมาห้องนอน ตี 2:35เวลาเดิมครับ
อืม
เวลานี้ทุกคืนหลังจากนี้นะครับ
อืม
น้ำมันเปิดเอง
ตี 2:35
ใช่ครับเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็มองนาฬิกาเฮ้ยน้ำมันเปิดอีกแล้วแต่มันไม่ได้เปิดเหมือนเมื่อคืนนี้หรือเมื่อเช้านี้ที่เราได้ยินอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันคือเป็นการเปิดแบบเต็มสูบเลย
ครับ
ก็คือสุดเลยอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเริ่มแปลกๆแต่ด้วยความที่ว่าเราจะมีคติอยู่หนึ่งอย่างถ้าเราไม่ได้ลบหลู่
อา
เราจะไม่กลัว ถ้าเราไม่ได้ลบหลู่หรือไม่ไปแตะต้องเขาคือผมจะไม่กลัวเลยก็แค่คิดอยู่ในใจว่าโอเคเราอยู่คนละโลกกันนะอย่ามายุ่งกับเราได้ไหมประมาณเนี้ยครับ
อืม อ่า น้ำที่ว่าเปิดเนี่ยคือน้ำฝักบัวหรือว่า
น้ำเป็นน้ำฝักบัวครับผม
อ๋อ
เป็นน้ำฝักบัวมันก็เลยทำให้เราสะดุ้งตื่นเพราะว่ามันคือแบบแรงกระทบจากด้านบนมาด้านล่างจนมันแบบมันเสียงดังจนเราต้องตื่นอย่างเงี้ยครับแต่นี่คือต้องบอกก่อนว่าได้เป็นคนที่ถ้าไปนอนต่างที่เรายังไม่ชินนะได้เป็นคนชอบเปิดทีวีเอาไว้แต่ปิดเสียง
อืม ครับ
อันนี้หนึ่งอย่างนะครับเปิดทีวีแล้วจะปิดเสียงแต่ทุกอย่างคือปกติมีแค่น้ำที่มันเปิดเอง
อืม
แล้วก็เลยเลือกที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ปิดน้ำแต่การปิดของเราคือไม่ใช่แค่ปิดแบบให้น้ำมันหยุดนะคะคือปิดแบบสุดๆเลยกะว่ายังไงครั้งเนี้ยเป็นผีมึงก็เปิดไม่ได้เอา
ปิดเลย อืม อืมอืมอืม
ประมาณนั้นนะครับแต่ ก้นยังไม่ถึงที่นอนเลยครับ เสียงลุกเสียงเปิดน้ำมันดังเอี๊ยะ
เฮ้ยเหรอ
ใช่พี่แล้วน้ำมันไหลซืบมาเลยอะ
โอ้ขนลุกอืม
เราก็เลยแบบนั่งอยู่บนเตียงแล้วก็พยายามหลับตาตั้งสติสิ่งแรกที่ทำคือแช่ง
อืม แช่งเลย
แช่งใช่ครับ มึงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูแล้วมึงทำอะไรกูคือพูดออกมาเป็นเสียงเลย
ครับ ครับ
มึงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูไม่ได้มีข้อข้องเกี่ยวอะไรจะมายุ่งกันทำไม
อืม
ประมาณนี้นะครับแล้วก็เลยเลือกที่จะเดินไปปิดน้ำอีกทีหนึ่ง
ปิดอีก
ปิดอีกรอบหนึ่ง
เออ
แล้วก็นั่งทำสติสักแป๊บหนึ่งแล้วก็นอนหลับเป็นปกติ พยายามจะหลับ แต่ว่าไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้อะไรนะครับพยายามจะหลับพยายามห่มตานอน แต่เราก็ต้องสะดุ้งตื่นไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าทั้งเสียงทีวีเสียงน้ำไม่ใช่แค่ฝักบัว น้ำก๊อกน้ำฝักบัวเปิดหมดเลย
เฮ้ย บ้า
เสียงทีวีก็เปิด ทุกอย่างในห้องถูกเปิดหมดทุกอย่างยกเว้นแค่ไฟอย่างเดียวที่ไม่เปิด
ทีวีที่เราเปิดเอาไว้แต่ภาพไม่เปิดเสียง
ใช่ครับ
อยู่ดีเสียงเด้งขึ้นมา
มันเด้งขึ้นมามันเลยทำให้เราสะดุ้งตื่นมาอีกรอบแล้วทุกอย่างมันถูกเปิดหมดเลย
โอ้ และน้ำก๊อกตรงอ่างล้างหน้าก็ติด
ก็ติด
ฝักบัว
ใช่ครับ
ก็สู้ออกมา
แล้วในเมื่อเราเปิดแอร์เราจะเปิด ประตูระเบียงทำไมใช่ไหมครับประตูระเบียงก็เปิดครับ
เฮ้ย
ทุกอย่างเปิดหมดทุกสิ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าอ้าว มันเกิดอะไรขึ้นแต่เราต่างถิ่น
อืม ครับ
และเราไม่มีทุนทรัพย์ในการจะไปเช่าห้องอยู่แล้วเพราะเนื่องจากเราไปฝึกงานตรงเนี้ย
อืม
แค่ช่วงเวลาสั้นๆเองก่อนที่เราจะเข้าไป set store จริงที่บางปะกงอย่างเงี้ยครับมันเลยกลายเป็นว่าเราต้องจำใจอยู่เพราะมันอีกแค่นับถอยหลังมันแค่อีก5คืนเอง
อืม อืม ครับ
ในการที่เรากำลังจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งเนี่ยครับ และเราก็สบายใจตรงที่ว่าพรุ่งนี้จะมีคนมานอนด้วยแหละ
อืม
จะมีน้องที่ถูก transfer เป็นหัวหน้าอีกคนหนึ่งอะครับก็คือจะมาอยู่ในห้องเดียวกันกับเราเราก็เลยโอเคเรื่องผีไม่น่าห่วงแล้วอย่างน้อยมีเพื่อน
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นแต่งตัวทำงานปกติครับแต่ในวันนั้นเป็นวันที่เราเหนื่อยมากที่สุดเนื่องจากว่า หัวหน้าทุกคนจะต้องเดินทางไปที่สาขาเพื่อไปดูว่า ตรงไหนมันจะต้องปัดกวาดเรียบร้อยแล้วก็คือเปิดเข้าไปใน store คือทุกอย่างมันจะโล่งหมดเลยเพราะมันยังไม่ได้ทำอะไร
ครับ
แต่สิ่งที่หัวหน้าต้องทำคือไปการยก rack ต่างๆพวกที่ shelf ตั้งเงี้ยครับมันก็เลยเป็นวันที่เราใช้แรงทั้งแรงกายทุกสิ่งทุกอย่างในการยกของยก
อืม
rack ขึ้นมาตั้งยกเหล็กขึ้นมาตั้งอย่างเงี้ยครับในการสร้างห้างห้างหนึ่งขึ้นมา ทีนี้ พอเราเหนื่อยมากๆเนี่ยในคืนนั้นเรากลับมาเจอน้องก็ทักทายกันหนูชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแค่ทำความรู้จักกันเฉยๆก็หลับ
ครับ
เราหลับลึกมาก ในขณะที่น้อง
อืม
กำลังอาบน้ำอยู่
ครับ
เตียงเดียวนะฮะเตียงเดียวนอนข้างกัน ผู้ชายเหมือนกันอ่ะเตียงเดียวนอนข้างกัน เราหลับ
อืม
ไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนเช้า คือน้องไม่อยู่แล้ว
อ้าว
ทั้งที่น้องเพิ่ง เดินทางมา แต่เช้าวันรุ่งขึ้นอ่ะคือไม่อยู่ไม่เหลือแม้แต่เสื้อผ้ากระเป๋า
โดยที่เราไม่รู้เรื่องเลย
เราไม่รู้เรื่องเลย
เออ
แล้วในทุกเช้าอะครับที่เราเดินลงมาเพื่อที่จะไปประชุมอะคือ
อืม
ทุกคนก็จะมารอเป็นรถสองแถวประมาณเนี้ยครับ
อืม ครับ
เป็นรถสองแถว ในระหว่างนั้นก็คือเจอน้องก็เลยทักว่า เพทำไมเมื่อคืนไปนอนไหนน้องชื่อเพอย่างเงี้ยครับเลยถามว่าเพไปนอนไหนเมื่อคืน
ครับ
หนูอยู่ไม่ไหววะพี่ มันเอาทั้งคืนเลยอ่ะ
เฮ้ย
ก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรอ่ะ
อืม
ก็ ได้ยินเสียงผู้หญิงมาหัวเราะข้างหู
โอ้โฮ
แล้วก็น้ำเปิดตอนประมาณตี 2ก็ลุกขึ้นมาปิดแล้วแล้วมันก็เปิดอีกรอบนึง
อืม ครับ เออ
ก็เลยอยู่ไม่ได้แล้วก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเมื่อคืนไปนอนไหน มันนอนโรงแรมใกล้ๆสิ่งที่น้องทำก็คือออกเลย
โอ้โฮ
แล้วน้องก็เลือกที่จะไปนอนกับคนอื่นแทนที่เรา ก็จะเหลือเราคนเดียวแล้วครับ
โอ้โฮ
ในคืนที่4
แต่ว่าสงสัยนิดหนึ่งแบบตอนลุกออกไปนี่โอ้โฮทำไมไม่สะกิด ถามเราสักนิด
สะกิดครับก็เลยถามเอ้าทำไม
เออ
ไม่ปลุกพี่ผมก็ถามว่าทำไมไม่ปลุกพี่ปลุกแล้วพี่แน็กแต่พี่แน็กไม่ตื่นเลย เพราะเนื่องจากเราปวดตัวมากพี่เราปวดกล้ามเนื้อปวดตัวไปหมดมันปวดมันร้าวอ่ะเราคิดน้ำมโนตอนนั้นคืออ่ะโอเคกูยกของเยอะคงเหนื่อยไม่ได้นอนหลายวันและอย่างเงี้ยครับก็เลยอัดกินยาแก้ปวดยาแก้อักเสบยาแก้แพ้อัดเพื่อให้ตัวเองได้หลับ
อืม อืม
บวกกับมีน้องมาด้วยก็สบายใจด้วยก็เลยคืนนั้นเป็นคืนที่เราหลับเต็มที่ที่สุดกลายเป็นว่าน้องอะปลุกเราไม่ตื่นเลย
อืม อ๋อ โอ้
ใช่ครับแล้วในวันนั้นเองก็เป็นวันที่หนึ่งเรานอนเต็มอิ่มแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
และในวันนั้นอะเป็นวันโกน
อ๋อ
ใช่ครับเป็นวันโกน ทีนี้ขออนุญาตย้อนกลับเท้าความสักนิดนึงนะครับก่อนที่สแน็คจะ
อะฮะ
ไปรับฝึกงานนะครับก็คือก่อนเดินทางอะ ได้รับสายจากแฟนเก่าแฟนคนแรกอะครับ
อืม
เขาบอกว่าอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าแน็กเป็น LGBTQ อย่างเงี้ยครับเขาโทรมาบอกว่า
อืม
เดี๋ยวพี่จะบวชตลอดชีวิตนะ
หือ
มันเลยทำให้เราเอ้าเราจะไม่ได้เจอเขาแล้วเหรอ สิ่งที่คิดเอ้าเราจะไม่ได้เจอเขาแล้วเหรอจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกเสียใจตั้งแต่วันเดินทางมาแล้ว จนมาฝึกงานแล้วก็ยังดาวอยู่กับเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างเงี้ยครับ ในคืนนั้นน่ะ เป็นคืนแรกที่เรามีสติที่สุดเพราะหนึ่งเราพักผ่อนเต็มที่ ได้นอนเต็มที่แล้วแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยเพราะว่ามันเป็นแค่การอบรมบุคลิกภาพในห้องประชุมที่สมุทรปราการเฉยๆสะดุ้งตื่นเวลาเดิม
อืม อืม อืม
เหมือนเดิมเลยครับแต่มันเป็นการกึ่งหลับกึ่งตื่น สิ่งที่เห็นคือเป็นเงาผู้หญิงดำๆเดินทะลุประตูมา
อืม อืม
แล้วหันมายิ้มให้เรา
ยิ้มด้วย
ใช่ครับ หันมายิ้มให้เราแล้วเขาก็เดินผ่านไป
ผู้หญิงลักษณะเป็นยังไง
ผู้หญิงลักษณะผมประมาณปะบ่าครับตัวเล็กๆตัวเล็กๆน่ารักหน้าตาดีเลย หันมายิ้มให้เราแล้วก็เดินผ่านไปแล้วก็เฮ้ย แต่คืนนั้นไม่มีน้ำเปิดไม่มีอะไรทุกอย่างปกติหมดครับแต่มันเป็นคืนวันโกนที่ทุกอย่างมันเงียบไปหมดเลยแม้เสียงน้ำที่เคยเปิดก็ไม่มีทุกอย่างนิ่งไปหมดแต่เขาเลือกที่จะมาปรากฏให้เราเห็นเป็นแบบเงาดำๆให้พอเห็นว่าอ๋อโอเคเขาทำปฏิกิริยาอะไรกับเราบ้าง
อื้อฮือ
เดินผ่านไปรอบแรกนะครับรอบที่สองเราพยายามข่มตานอน สวดมนต์แล้วหลับไปใช้คำนี้ครับสวดมนต์แล้วหลับไป พอหลับไปปุ๊บ ในฝัน ฝันว่าเขาเดินผ่านมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วเขาก็มายืนตรงปลายเตียงบอกว่า เสียใจมากหรอ ที่เขาทิ้งไปอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัวว่ะเออ
นั่นคือสิ่งที่เขาพูดแล้วเขาก็เดินไประเบียงอีกรอบหนึ่ง
อืม
เราก็เลยสะดุ้งตื่นมาอีกรอบแต่สิ่งที่เราสะดุ้งตื่นมาหลังจากนั้นนะครับ
อืม
เราเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของผู้หญิงที่เกาะอยู่ตรงระเบียง ยืนเกาะอยู่ตรงระเบียงเนี่ยครับระเบียงมันเป็นระเบียงเสมอตัวประมาณหน้าอกประมาณเนี้ยครับ
ครับ เออ
เขาก็ยืนเกาะและสิ่งที่เขาทำคือเขาปีนขึ้นไปบนระเบียง และเอามือจับระหว่างระเบียงไงครับแล้วก็ใช้สองขาย่างขางี้แล้วเขาก็หันมามองแล้วบอกว่า
เฮ้ย อืม
ถ้าทุกข์มากอ่ะก็ฆ่าตัวตายสิ
เฮ้ยเหรอ
แล้วเขาก็กระโดดลงไปเลย
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราเห็นกระโดดวุบหายลงไปเลยแล้วเราก็แบบตื่นเต็มที่แล้วตอนนี้คือนอนไม่ได้
ครับ
แต่มันอยู่ในช่วงระยะเวลาประมาณตีสี่เราก็มีความรู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวมันจะใกล้จะเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะนอนแล้วอีกคืนหนึ่งก็คือ ต้องนอนพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็คือได้ไปหาหอใหม่แล้วประมาณนี้ครับ
โอ้โห
อันนี้คือหอที่ทางโลตัสจัดให้แล้วก็เราก็จะไปหาหอใหม่ที่บางปะกงที่เราจะต้องอยู่ที่สาขานั้น
อืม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 
ก็เลยโอเคฉันต้องอดทนเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เช้าแล้วเราคิดแค่พรุ่งนี้มันก็เช้าแล้ว เราเลยเลือกที่จะข่มตาแล้วก็หลับอีกรอบหนึ่ง
โหใจเด็ดสุด
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งในฝันคือ เราฝันว่าเรากำลังจะลงลิฟต์อย่างที่ได้บอกว่าในตึกเนี่ยมันมีลิฟต์
ๆอืม
เรากำลังจะลงลิฟต์แล้ว
ครับ
แต่ปรากฏว่าน้องบอกพี่แน็กลิฟต์มันใช้ไม่ได้นี่ในฝันนะครับ
ในฝันในฝัน
ลิฟต์มันใช้ไม่ได้นะพี่ต้องไปลงบันไดหนีไฟซึ่งบันไดหนีไฟมันมีทางสองทางทางลงสองทาง
ครับ
อย่างที่สแน็คบอกว่ามันเป็นตัว U ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทางหนีไฟมันก็เลยมี2จุด
เออ
น้องก็เลือกที่จะไปลงฝั่งนู้นเพราะว่ามันติดร้านขายของชำน้องให้ข้ออ้างแบบนั้นในฝันเราแล้วก็แต่เราก็แบบ
อืม
ห้องฉันอยู่ติดกับบันไดหนีไฟฝั่งนี้ไปแล้วเดินฝั่งนี้ดีกว่า กำลังเดินลงบันไดหนีไฟในฝัน เห็นผู้หญิงคนเดิม นั่งกอดเข่าแล้วร้องไห้
อืมอืม ม
ร้องเหมือนคนจะขาดอะพี่เหมือนคนจะขาดใจตายประมาณนั้นแบบ
เออ ครับ
เสียใจมากเหมือนแบบ อกเขามันแบบมันแตกสลายไปหมดแล้วอะในขณะที่เราจะเดินผ่านเขาในฝัน เขาหยุดร้อง
เออ
เขาหยุดแบบกำลังแบบ <gasps> อย่างเงี้ยแล้วเขาหยุด
อืม
ทุกอย่างนิ่งไปหมดกอดเขา แล้วก็เขาหันมามองหน้าเรามึงเห็นกูด้วยเหรอ
เฮ้ย
นั่นคือสิ่งที่เขาพูดกับเราในฝัน
มึงเห็นกูด้วยเหรอ
มึงเห็นกูด้วยเหรอ
โอ้
แล้วในคืนนั้นเราต้องนอนอีกคืนหนึ่งแต่ตอนกลางวันเราก็พยายามทิ้งทุกอย่างถามทุกคนที่อยู่แถวนั้นคือแบบน้องที่มาฝึกงานกับเรา แต่น้องทุกคนให้คำตอบเราไม่ได้เนื่องจากว่าน้องทุกคนอ่ะคือคนที่อยู่บางวัวบางปะกง เขาก็มาฝึกงานกับเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้เลยเพราะว่าเขาเลือกทำงานโลตัสใกล้บ้านเขาเป็นเด็กใหม่อย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็เลยต้องเก็บความสงสัยนั้นไว้ต่อไปโดยที่เรายังไม่รู้ในคืนนั้นด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่
อืม
ในวันที่เรากลับมาเรารู้สึกปวดเนื้อปวดตัวไม่หายอย่างที่แน็กบอกพี่ชีว่า
อืม
กินยาก็แล้วทั้งยาแก้แพ้ยาแก้ปวดมันไม่หายเลย
อืม
เราเลยตัดสินใจโอเค ข้างล่างหอครับ มีร้านซักรีดร้านขนมร้านนวดเข้าร้านนวด ป้าชั่วโมงเท่าไหร่ครับ ชั่วโมงละ300แต่ถ้า2ชั่วโมง500แกบอกงี้ก็อ่ะ
ครับ อืม
สมัยนั้นก็แพงมากนะแต่ว่าโอเคเราเหนื่อยเราปวดตัวเราไม่ไหวแล้วอ่ะก็เลยอ่ะโอเคลองนวดแล้วกัน
อืม อืม
ก็เลยจ่ายตังค์แกแล้วก็นวด2ชั่วโมง
ครับ
สิ่งแรก ที่เราถอดเสื้อแล้วให้ กำลังจะนอนหันหลังอะครับให้ป้านวดก่อนตอนแรกก็นวดแค่นั้นปกติอ่ะเดี๋ยวถอดเสื้อนะเดี๋ยวป้าลงน้ำมันแล้วกันยืดเส้นสักหน่อยเห็นบอกปวดใช่ไหมน่าจะเส้นตึงแหละป้าพูดอย่างนี้
เออ อืมอืม
พอถอดเสื้อไปปุ๊บป้าเฮ้ยหนูไปทำอะไรมา
อะไร
รอยมือรอยตีนเต็มหลังเลยครับ
เฮ้ยเหรอ
ขึ้นเป็นรูปเขียวข้างหลังว่า
โอ้โห
เป็นทั้งมือเป็นทั้งเท้า ป้าคิดว่าเราไปมีเรื่องกับคนอื่นหรือเปล่าประมาณนี้
อืม อืม
เสียดายที่รูปนั้นอะมันหายไปแล้วเพราะว่าทำโทรศัพท์ iPhone หายตอนนั้นใช้ iPhone 4S ครับยุคนั้น
เออเอออืม
มันให้แกแบบถ่ายรูปให้เลยว่าแบบเป็นยังไงคือมันขึ้นเป็นรอยมือแต่ว่าไม่ใช่เป็นรอยแบบเป็นรอยเล็บขูดจนเป็นรอยเงี้ยครับแต่ว่าเป็นรอยนิ้วมือพาดหลังแล้วก็เป็นรอยเท้าชัดเจนเลยว่าอยู่ตรงหลัง
ที่ ถ้าถึงขนาดหมอนวด อุทานแบบตกใจอย่างเงี้ยคือหมอนวดเขาน่าจะเห็นอะไรที่แบบว่าอย่างนี้มาประจำอยู่แล้วแต่ถึงขนาดเขาอุทานออกมาแบบนี้แสดงว่า มันผิดปกติอ่ะ
ใช่ครับคือมันขึ้นเป็นรอยเลยจนเราแบบยื่นโทรศัพท์ไปให้เราก็ยังตกใจมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ไหม
แต่สิ่งที่ป้าถามมาก็คือหนูเป็นคนที่ไหนเอาแล้วมาอยู่นี่อยู่ยังไง
เอ
แล้วอยู่ห้องไหนล่ะนั่นคือคำถามที่ป้าถาม
อืม
ก็เลยบอกอ๋อป้าห้องผมอยู่ชั้นบนสุดเลยครับอยู่ติดกับบันไดหนีไฟสิ่งที่ป้าถามอ๋อ
อืม
ว่าแล้ว
ว่าแล้ว
ป้าพูดคำว่าแล้ว ผมก็เลยบอกว่าไหนๆพรุ่งเนี้ยคืนเนี้ยผมก็ต้องนอนอีกคืนนึงแล้ว
อา
พรุ่งเนี้ยผมย้ายออกป้าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมมันคืออะไร
ยังไงอืม
มันเป็นยังไงเล่าซิอะไรประมาณเนี้ยครับ ป้าก็เลยบอกว่าป้าน่ะเพิ่งย้ายมา
อืม
แต่เห็นว่าห้องนั้นมันว่างตั้งนานแล้วแล้วก็คุณนายก็ไม่เคยเปิดให้ใครเข้าไปนอน
อืม
เดี๋ยวถามป้าร้านซักรีดข้างๆดีกว่าก็ไปเรียกป้าร้านซักรีดมา แต่ก่อนที่ทุกคนจะ ได้เล่าเรื่องนี้ให้เราฟังคือแกก็ขอดูหลังเราก่อนประมาณเนี้ยครับแกก็เลยตัดสินใจบอกว่าถ้าป้าเล่าเรื่องนี้ยังจะนอนห้องนี้อยู่ไหมแต่ป้าขอได้ไหมว่าอย่าไปพูดกับเจ้าของหอว่าป้าเป็นคนบอกเรื่องนี้
อืมอืม
ก็คือลูกสาวเจ้าของหอครับเขา
อืม
อกหักกับแฟน
อื
เขาก็เลยกระโดดฆ่าตัวตายที่ห้องนั้น
ม อื
แล้วห้องนั้นก็เลยถูกปิดตายมาโดยตลอดไม่มีใครไปใช้ไม่มีใครไปอะไร
ม อืม
ทำพิธีก็แล้วทุกอย่างก็แล้ว ห้องละแวกนั้นรอบข้างไม่มีใครอยู่ได้เลย
โอ้อะพอเรา รู้อย่างงี้ปุ๊บ
คืนนั้นก็ไม่นอนแล้วครับ <laughs> คืนนั้นก็ไม่นอนแล้วก็มาหานอนกับน้องแทน
โอ้โฮจริงๆตั้งแต่คืนที่โดนเนี่ย ที่มีก๊อกน้ำที่เรา ปิดน้ำแล้วมันนอนแล้วอยู่ดีมันเด้งเปิดขึ้นมาอีกทีอันนั้นก็น่าจะรู้แล้วนะ
คือด้วยความที่ว่าเราเป็นคน introvert แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็ยังไม่อยากสนิท กับลูกน้องมากขนาดนั้นกลัวในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันจะยากในอนาคตประมาณนี้ครับคือเป็นคนคิดเยอะโดยทุนคิดเยอะเกินไปก็เลยไม่กล้านอนแต่พอเรารู้ว่าอ่ะโอเคมันเกิดเหตุแบบนี้จริงๆฉันไม่ได้คิดไปเองนะประมาณเนี้ยครับก็เลยเลือกที่จะไปนอนกับน้องในคืนสุดท้าย
อื้อฮื อ และหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ
อ๋อ
ก็ทำบุญให้เขาทั่วๆไปประมาณนี้
โอเคครับกับเรื่องนี้ กรรม กรรมอะไรนะ
กรรมร่วมกับผีครับ
กรรมร่วมกับผี
ครับ
ที่ใช้ชื่อนี้ก็เพราะว่าคิดว่า
น่าจะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันทำให้เขา เข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้น
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยแฟนอยู่ดีก็โทรมาบอกว่าจะบวชตลอดชีวิต
จะบวชตลอดชีวิตแหละจะไม่สึกแน่ๆไม่สึกชัวร์ๆบวชตลอดชีวิตเลยประมาณเนี้ยครับ
หลังจากนั้นปุ๊บวิญญาณตนเนี่ยที่อยู่ในห้องเนี่ยก็เริ่มที่จะ หนัก หลอกหนักยิ่งขึ้นเพราะว่าเห็นเรามีปัญหาเรื่องความรักเหมือนกัน
ใช่ครับ เหมือนกันเหมือนกันกับเขา
อื
เหมือนมันน่าจะมีอะไรสักมันน่าจะมีคลื่นที่ตรงกันพอดีครับสิ่งที่เข้ามาหาเราก็เลยเข้ามาหาเราหนักๆประมาณ
ม แต่จริงๆคืนที่เห็นวิญญาณแบบจะๆเต็มๆนะ คืนนั้นก็สุดแล้วนะที่เขาเดินทะลุกำแพงออกมา
ครับ
และหันมายิ้มให้เราอะแล้วสแน็คนอนต่ออีกอะ แล้วยังทนอีกคืนนึงอ่ะคุณผู้ชม
มันก็ ไม่รู้จะไปไหนอะพี่ชีถามว่าออกไปหนึ่งไม่ใช่บ้านเราอะ
อืม
จะไปตรงไหนอะไม่รู้เลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็รถก็ไม่ได้มีเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือทุกเช้าเขาจะให้รถสองแถวมารับเราเพื่อที่จะไปอบรมที่โรงแรม
อืมแต่ก็เข้าใจได้เข้าใจได้เพราะว่า
ประมาณนี้
มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่แบบ
ใช่ครับ
ทำให้มันเสร็จๆไปจบๆไปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับพอทำให้มันเสร็จๆไป
อืมอืม
แต่เดชะบุญครับ เหมือนเดิมครับ
อืม
ออกจากหอนี้เดินลากกระเป๋าครับพี่ชิเพราะว่าอย่างที่บอกรถก็ไม่มีมอไซค์ก็ไม่มี เดินหาหอในบางวัวบางปะกงครับและสิ่งที่เราได้หออะ เดี๋ยวขออนุญาตบอกชื่อหอหลังจากที่แบบจบไลฟ์ไปแล้วนะครับ
อืม อืม
ก็เป็นหอที่มีการฆาตกรรมสูงที่สุดใน
เฮ้ย
พื้นที่นั้น จนน้องบอกพี่แน็กทำไมได้หอนี้เราหาหอไม่ได้เลยเพราะว่าเขตนั้นนะมันอุตสาหกรรมทั้งพม่าทั้งแขก
อืม
เยอะไปหมดชาวต่างด้าวแล้วก็รวมถึงคนไทยที่แบบไม่ได้มีทุนในการเช่าหอมากนักเนี่ยครับ
อ่า คือสแน็คบอกจะบอกว่ามันยังไม่จบเหรอ
มันมีครับ
เฮ้ยคุณผู้ชม
มันมีครับแล้วเป็นวันที่ในวันที่สองของการที่แบบกำลังจะขับรถเข้าหออะขับแม่ส่งรถมาแล้วแม่ส่งรถมาผ่านทางขนส่งอะครับส่งรถมาแล้วเรารับรถมาแล้วโอเคสบายใจแล้ววันแรกเลยที่กำลังจะขี่รถ
อ่า
เพื่อที่จะแบบเอาเข้าหอก็คือรถ กู้ภัยเต็มหน้าหอไปหมด
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โห
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับแล้วก็คือเป็นเหตุที่แบบแต่ว่าเราไม่ได้เจอเขานะคนนั้นอะมันเป็นอุบัติเหตุหน้าหอแต่ว่ามันก็ทำให้แบบ
ต่อเนื่อง
มันตอบโจทย์ว่าโอเคก็คงเป็นเรื่องปกติจริงๆอย่างที่เขาบอกว่าหอเนี่ยคนเสียเยอะ
โอ้โหอ่ะโอเคครับ คุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวขอจบ เรื่องนี้ไว้ก่อน
ครับ
กรรมร่วมกับผีไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็ โห สุดมากยิ่งจังหวะที่ทำขนลุกมากๆเลยก็คือในฝันน่ะ
ในฝัน
ที่เรากำลังเดินไปตรงบันไดหนีไฟอ่ะแล้วก็เจอผู้หญิงร้องไห้อ่ะ
ครับ
ร้องแบบสะอื้นมากอ่ะ
คือร้องเหมือนเขาจะขาดใจจริงๆพี่ตอนนั้นนะภาพในฝันที่เราเห็นคือเขากอดเกาะขาแล้วก็แบบก้มหน้าลงไปแล้วก็
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็หยุด แล้วเขาก็หันมาหาเรามึงเห็นกูด้วยเหรอก็คือคำพูดที่เขาพูดกับเรา
อืม
ในฝันแล้วก็สะดุ้งตื่นแล้วก็แบบไม่เอาอะไรแล้วตอนนั้น
อืมมันชัดมาก
มันกระเจิงไปหมดแล้ว
แต่ก่อนหน้าที่เจอ ย้อนไปนิดนึงคือมีตอนหนึ่งที่เขากำลังจะกระโดดตึกให้เราดูแล้วเขาบอกกับเราว่าไงตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นบอกเขาบอกว่า เสียใจมากเหรอ ฆ่าตัวตายสิประมาณเนี้ยครับแล้วเขาก็ทำให้เราดูเลยตรงนั้นว่าเขากระโดดไปยังไง
อืม อ่ะนะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้ หอแห่งนี้ก็ ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่แล้วก็กำลัง
ยังอยู่ยังอยู่
ทักไปกับพี่ที่ไปฝึกงานด้วยกันเพราะว่าจำชื่อหอไม่ได้จริงๆแต่ว่าหอตัวที่อยู่บางวัวครับก็คือจำได้ว่าชื่อหออะไร
แถวๆนั้นนะ
เชื่อได้ว่าถ้าพูดแค่ลักษณะทุกคนที่อยู่จังหวัดนั้นหรือเขตพื้นที่นั้นก็จะอ๋อว่าอ๋อหอนี้เหรอเพราะมันเรื่องลือจริงๆครับ
อืม มีข่าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันมีข่าวค่อนข้างเยอะทั้ง ผู้หญิงผูกคอตายแล้วก็ตายท้องกลมอยู่ชั้นหนึ่ง
อ๋อ อ่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ
โอเคครับ
เยอะจริง
คุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะฮะส่วนอีกเรื่องนึงเดี๋ยวสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะสำหรับ YouTube กลางวันแสกๆแล้วก็เพจกลางวันแสกๆนะครับถ้าชอบกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่แบบนี้นะฮะทุกพฤหัสแล้วก็ทุกวันศุกร์นะครับฟังเรื่องหลอนสดๆกลางวันแสกๆขอบคุณสแน็คด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ๆครับ ครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับ